24 นี้ครม.ก็จะถวายสัตย์นะครับ แล้วก็เรื่องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยก็ได้คุยนอกรอบ ในวันที่ 29 กับ 30 เดือนนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้คือ 29 กับ 30 ส่วน การนัดหมายอย่างเป็นทางการก็เดี๋ยวรอ คณะรัฐมนตรีได้ถวายสัตย์เรียบร้อย ทางท่านนายกก็น่าจะทำหนังสือถึงประธานรัฐสภาบอกถึงความพร้อมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางท่านประธานรัฐสภาที่จะนัด หารือกัน 3 ฝ่าย ฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ฝ่ายวุฒิสภา เพื่อแบ่งสรรเวลา แล้วก็กำหนดวันที่ชัดเจนอีกครั้ง แต่ว่าเบื้องต้นได้ประสานนอกรอบแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 29 กับ 30
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ